ได้มาไหม
สงสัยจังๆเลยสงสัยมากเลย
เรื่อง
ว่า
สงสัยว่าเขาจะมีน้ำกินไหมเนาะ อ๋อมีแล้วเนอะ เป็นห่วงเป็นห่วง
นี่ไง
เฮ้ย
อะไรเนี่ยใครเนี่ยทัศสิง
พานทองเหรอ
ใช่
จากเขาสามร้อยยอด
ร้านนี้นี่ทุกอย่างยี่สิบไฟกระพริบด้วยนะ
อ้าว
ใช่เหรอ
ใช่ที่ไหนเล่า
เขามีพานขายนะ
มันจะ
เอาพานทองที่เขา
รู้แล้วแล้วมันจะ
บ้าหรือเปล่า
สามร้อยยอดสิ
<laughs> นี่ <laughs> จะหาวเลยพูดไปก็จะหาว
เฮ้ยอะไรเนี่ยทัศสิง
อันนี้อะไรอ่ะ
คืออะไร
อืม อืม
เฮ้ย ได้
น่ะเอาไปสิ เอามาอีกนิดอีกนิดนึง ทำไมนี่ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ก่อน ทำดิ